แบบไม่ได้มารู้สึกว่าตกใจรู้สึกมีอะไรที่รุนแรงในช่วงนี้เกิดขึ้น
กล้องนี้เยอะเหรอนะกุ้ง
สวัสดีค่ะลูกค้าเดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะพาลูกค้ามาชมเอาวิดีโอการทำงานของรถไถคูโบต้า L3208 SP คันนี้จดทะเบียนปี 58 ค่ะ ทางร้านเพิ่งเก็บงานจุดรั่วซึมแล้วก็เช็ค พวกซีลสีล้อระบบไฟอะไรเรียบร้อยค่ะ เหลือเก็บงานสีนิดหน่อยค่ะคันนี้ คันนี้เป็นรุ่นเกียร์คัตเทิลที่พวงมาลัยนะคะลูกค้าเดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยค่ะอุปกรณ์2ชิ้นค่ะเปิดราคาขายที่ 249,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า 249,000 บาทค่ะคันนี้ เป็นเครื่องยนต์3สูบนะคะลูกค้า 3.2 แรงม้าค่ะ 3208 SP ค่ะปี 58 เล่มเอกสารครบค่ะคันนี้ อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดหน้าผานพวนค่ะ ลูกค้าท่านใด อยากได้ไปใช้งานค่ะในไร่ในสวน หรือว่าใส่หางตัดหญ้าค่ะได้ค่ะคันนี้ คันไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะคะลูกค้ากลางๆค่ะเป็นรุ่นกลางๆค่ะรุ่นนี้ หลังคาเดี๋ยวแม่ค้าเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะคะลูกค้า ตรงมุมมีแตกนิดหน่อยค่ะ สนใจรถไถค่ะ 098-2601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะทางร้านเราขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกส.ส่งฟรีภายใน300กิโลเมตรแรกค่ะ ลูกค้าไหนสนใจรถไถค่ะจะมาลองก็ได้นะคะพิกัดร้านค่ะตั้งอยู่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะหรือว่า ลูกค้าใดไม่สะดวกมาชมรถค่ะจะวิดีโอคอลมาดูรถไถได้นะคะทางร้านเราขายจริงส่งจริงทั่วไทยค่ะ มีหน้าร้านจริงแล้วก็ส่งรถไถจริงค่ะ ก็เก็บงานให้ลูกค้าฟรีรอบคันเลยในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้ค่ะ249,000 บาทเก็บงานให้ฟรีรอบคันค่ะลูกค้า สวยค่ะคันนี้ 3208 SP ค่ะ เดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยเป็นเกียร์คลัตเทิลค่ะลูกค้า ขับง่ายค่ะ เดินหน้าถอยหลังง่าย มีระบบ 4 wheel ด้วยค่ะ 4x4 ค่ะลูกค้า กำลังดีค่ะคันนี้ใช้งานน้อยค่ะ ใช้งานแค่ 1,200 ชั่วโมงค่ะคันนี้ อันนี้คือสีเดิมๆนะคะลูกค้านี่สีเดิมรอบคันเลยค่ะแม่ค้ายังไม่เก็บงานสีนะคะคันนี้ แต่ว่าเช็คจุดรั่วซึมเช็คระบบไฟแล้วก็ ระบบ 4 wheel อะไรเช็คให้เรียบร้อยค่ะ รถไถพร้อมใช้งานเลย สนใจรถไถสอบถามได้นะคะ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองเราที่ขอนแก่นค่ะ เสียงแน่นค่ะ เสียงแน่นๆเลย เอาวันนี้ขอจบการรีวิวรถไถคูโบต้า L3208 SP ปี 58 เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าลูกค้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา พารีวิวคูโบต้า L3408 ค่ะ ทางร้านกำลังเก็บงานอยู่ สวัสดีค่ะ